เลข4ครับ สวัสดีครับ ที่นี่ที่ไหนไม่รู้นะครับ
ลมพัดใบไม้ไหวเสียงคลื่นใบโพ
คำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับ วันนี้เราก็มา เที่ยวถ้ำ
นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
พญานาค แล้วเราก็มาขอพรนะครับ
ลมพัดใบไม้ไหวเสียงคลื่นใบโพ
ใคร ถามไหมครับ
นี
พ่วกที่อยู่กรุงเทพถูกกักขังเฉยเลย
ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
ไม่ได้ทำผิดอะไร
กี่ลมหนาวกี่กองไฟ
เดี๋ยวจะไปต่อแล้วครับเหนือครับมีความรู้สึกยังไงครั่บมา
กี สายฝนที่พัดโบยไป
คำชะโนดวังน้ำเขียวครับ อ้าว
สัมภาษณ์อยู่
สัมภาษณ์นะเนี่ยนักข่าวมาทำงานแล้วเนี่ย
การเดินทาง
ลุงนัน
โอ้
ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเส้นขอบฟ้าอยู่
ดูอยู่ลุงนันดูอยู่ เออ ว่าไงครับ
ว่าไงครับ
ที่ใด
ว่าไงลุงเพอลุงพล
อ๋อเทคใหม่
อยู่
ครับจุดชมวิวเขาแผงม้านะครับ
ดีๆไม้กวาดก็ล้ม
คือ
ฉัน
เรามาชมกระทิงกันนะครับ
จะทำอย่างไรดี
โอ้เพียบเลย
แสงแดดยามเช้ากาแฟน้ำชาผู้คนก็สนทนา เปลี่ยนความหนาวเปลี่ยนน้ำตาส่งยิ้มให้เธอ
วันนี้วันโชคดีของเราครับมากันก่อนไม่เจอครับ
น้ำค้างหยดยามเช้าสายหมอกยามหนาวสายน้ำก็คงบอกลากันไป
ใช้เทเลส่องนะครับ ส่องกระทิงครับ โห เห็นเปล่าเห็นเปล่า โอ้ยนี่เห็นว่าแจ่มว่ะ
บอกกับเธอไม่ต้องห่วงฉัน
แค่นี้ก็เห็นว่ะ นี่
บอกกับคนที่รู้ใจ
นะครับ
สามตัวเนาะ
เห็นป่ะเนี่ย
นะ ตอนที่สาม
ลมพัดใบไม้ไหว เสียงคลื่นใบโพ นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ลมพัดใบไม้ไหวเสียงคลื่นใบโพ นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย กี่ลมหนาวกี่กองไฟ กี่สายฝนที่พัดโบยไป การเดินทางครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเส้นขอบฟ้าอยู่ที่ใด
ครับนี่
อยู่ดีๆไม้กวาดก็ล้ม
จุดชมวิวเขาแผงม้านะครับ
ฉัน
สามารถชม
จะทำอย่างไรดี
กระทิงแล้วก็ชมวิว ทางฝั่งตะวันออกของเขาใหญ่นะค้รับ
แสงแดดยามเชากาแฟ
สวยนะครับ
น้ำชาผู้คน
กว้างวันนี้อาจจะสลัวหน่อยนะครับ
ก็สน ทนา
ครับ นี่ครับ
เปลี่ยนความหนาวเปลี่ยนน้ำตาส่ง
driver เราครับ ป๋าหน่วยครับป๋าหน่วยสายเปย์ครับ
ยิ้มให้เธอ
อันนี้เราก็จะลงไปใกล้ชิดกับ
น้ำค้างหยดยามเช้าสายหมอกยามหนาวผู้คน
กระทิงมากขึ้นนะครับ เอาขึ้นนะครับขึ้นนะครับ เราจะไปดูกระทิงหรือกระทิงดูเราก็ไม่รู้นะครับ
ก็คงบอกลากันไป
เดี๋ยว
บอกกับเธอไม่ต้องห่วงฉันบอกกับคนที่รู้ใจ ลมพัดใบไม้ไหว
ครับด้านข้างครับสามารถ
เสียงคลื่นใบโพ
ลัดเลาะรั้ว
นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
ไฟฟ้ามาแล้วก็จะมาเจอฝูงกระทิงนะ อันนี้อากาศสลัวนะครับ
ลมพัดใบไม้ไหว
มีกระทิงเยอะมาก
เสียงคลื่นใบโพ
เขาแผงม้า
นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
วังน้ำเขียวนะครับ แล้ววันนี้ก็ใกล้วันสงกรานต์
ลมพัดใบไม้ไหว เสียงคลื่นใบโพ
คนก็น้อยมาก
นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
กระทิงออกมา กระทิงดูเราเราก็ดูกระทิง
ลมพัดใบไม้ไหว เสียงคลื่นใบโพนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย